แต่ว่า
มันมีอะไรมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนสนับสนุน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชน ใช้โอกาสนี้เป็นครั้งแรกที่เราไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ไลฟ์ของมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนเพื่อที่จะสนับสนุน
ครั้งที่สองแล้ว
ชาวบ้าน พี่น้องจะนะนะคะที่อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาอันเนื่องมาจากการไปคัดค้านกรณีการประชุมผังเมืองจังหวัดสงขลานะคะ
คนเข้ากี่คนแล้ว
จึงได้ ก็จะมีทั้งทีมทนายความนะคะจะมาช่วยกันให้ความเห็นแล้วก็ แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ขอเชิญคุณชาญวิทย์อารามฤทธิ์นะคะ
คนดูกี่คนแล้ว คนดูกี่คนแล้ว
ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์กรรมการมูลที่ศูนย์ข้อมูลชุมชนและเป็นทนายความนะครับ ถือว่าวันนี้ในโอกาสที่เรามาประชุมกันหลายเรื่องทนายความนักกฎหมายนักวิชาการนะครับ และก็มีเหตุการณ์ที่เราเห็นว่าสำคัญคือเหตุการณ์ที่พี่น้องจะนะต้องไปที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาเพื่อคัดค้านการที่จะเปลี่ยนผังเมืองจะนะจากเกษตรให้กลายเป็นสีม่วงอุตสาหกรรม ในฐานะที่ผมได้ทำงานร่วมกับพี่น้องจะนะมาหลายปีนะครับ ผมเห็นด้วยและขอยืนยันกับทุกท่านว่า พื้นที่ของ จะนะสงขลาไม่เหมาะสมและไม่สมควรอย่างยิ่ง ที่จะ ปรับให้กลายเป็นอุตสาหกรรม ที่นั่นมีความอุดมสมบูรณ์ของทะเลของชายฝั่งของการประมง และมีความสวยงามของการท่องเที่ยวมากมายนะครับ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าการจะทำให้จะนะกลายเป็นอุตสาหกรรมนั้นมาไม่ถูกไม่ควรครับ เป็นการมาโดยการ ตัดสินใจของ ข้างบนคือคณะรัฐบาลโดยไม่รับฟังความคิดเห็นไม่ใช้กฎหมายต่างๆโดยเฉพาะยิ่งกฎหมายผังเมือง ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างถูกต้องชอบธรรม สรุปแล้ววันนี้การเคลื่อนไหวของพี่น้องจะนะทำถูกต้องตามสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่ควรจะทำครับ ขณะเดียวกันผมขอยืนยันว่าถ้าเรื่องนี้ไม่จบกันง่ายๆและกลายเป็นคดีขึ้นมา ผมจะเข้าไปหนุนช่วยพี่น้องจะนะเต็มตัวครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอเชิญฟังทัศนะจากนักวิชาการและเป็นกรรมการของมูลที่ศูนย์ข้อมูลชุมชนอีกท่านหนึ่งนะครับ ดอกเตอร์อาภาหวังเกียรติรองคณบดีวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นก็ขอให้กำลังใจพี่น้องที่ตอนนี้กำลังเอ่อ เคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลานะคะ นะคะในฐานะที่ดิฉันติดตามเรื่องของการ พัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศแล้วก็โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการ พัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศแล้วก็ได้มีการทำวิจัยนะคะในเรื่องของโครงการแผนพัฒนาภาคใต้ที่มีผลกระทบกับสิทธิชุมชนนะคะ จากข้อมูลเนี่ยมันเห็นได้ชัดนะคะว่า มีหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะว่าการพัฒนา อุตสาหกรรมหนักหรือว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในภาคใต้เนี่ยการเขียนแผนเนี่ยมันมาจาก การสนับสนุนของต่างประเทศนะคะแล้วก็มาจากของสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะคะซึ่ง การเขียนเหล่านี้เนี่ยไม่มีการปรึกษาหารือชาวบ้านหรือไม่มีการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะคะแผนนี้เขียนมานานแล้วโดยมองเฉพาะในเรื่องของความเหมาะสมของอุตสาหกรรมเป็นหลักนะคะว่าจะมี ร่องน้ำลึกนะคะจะมี พวกสิ่งต่างๆเนี่ยที่จะทำให้เหมาะสมกับการเป็นพัฒนาอุตสาหกรรมค่ะแต่ไม่ได้มองว่าการพัฒนานั้นเนี่ยไปกระทบกับชาวบ้านนะคะหรือว่าสิทธิต่างๆที่ชาวบ้านเนี่ยได้อาศัยในแหล่งทรัพยากรธรรมชาตินะคะจากงานวิจัยเนี่ยค่ะชาวบ้านภาคใต้นะคะไม่ไม่ใช่เฉพาะที่จะนะเนี่ยให้ข้อสรุปที่ชัดเจนมากอะค่ะว่าอนาคตนะสิทธิในการกำหนดอนาคตด้วยตัวเองของเขาเนี่ยเขาต้องการให้ พื้นที่ของเขาเนี่ยเติบโตบนฐานเศรษฐกิจนะคะที่เป็นเกษตรนะคะประมงแล้วก็ท่องเที่ยวนะซึ่งเป็นฐานเศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่นแล้วก็มีการกระจายทั้งงานนะคะรายได้เนี่ยไปให้กับชาวบ้านทุกคนนะคะไม่ใช่การพัฒนาแบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะซึ่งรายได้เนี่ยจะกระจุกอยู่กับ ธุรกิจเอกชนนะคะนะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงผังเมืองในวันนี้ค่ะมัน ที่ชาวบ้านต่อสู้อยู่ในวันนี้เนี่ยค่ะมันก็เป็นความพยายามของกลุ่มทุนอุตสาหกรรมค่ะที่จะลัดขั้นตอนนะคะปกติเนี่ยผังเมืองเนี่ยเราจะต้องมีขั้นตอนในการรับฟังความคิดเห็นเยอะแยะเลยนะคะแต่อันนี้ก็คือมี การให้สอบตค่ะซึ่งเป็นหน่วยงานเกี่ยวความมั่นคงเนี่ยค่ะมาดูแลในเรื่องการพัฒนา นิคมอุตสาหกรรมที่สงขลาแล้วก็ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้เนี่ยค่ะทำให้มีการลัดขั้นตอนโดยสบตเองเนี่ย ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ไม่มีความรู้นะคะในเรื่องของ เอ่อการพัฒนาพื้นที่อุตสาหกรรมรวมถึงเรื่องการมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยมาลักไก่นะคะจัดเวที เป็นเวทีผังเมืองแล้วก็เอาความคิดเห็นนั้นเนี่ยไปนำเสนอเพื่อให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงผังเมือง ไปเป็นสีม่วงที่เป็นอุตสาหกรรมอะค่ะนะคะซึ่งการกระทำอย่างเงี้ยการลักไก่อย่างเงี้ยเป็นการกระทำที่ไม่ไม่ถูกต้องนะคะแต่ใช้อำนาจ ที่อยู่ในสภาวะที่มันไม่ปกติมากอะค่ะนะดิฉันคิดว่า พวกเราทุกคนเนี่ยจะต้อง ช่วยกันสนับสนุนนะคะพี่น้องชาวบ้านนะคะที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะเพื่อที่จะรักษา ทรัพยากรท้องถิ่นนะคะรักษาชุมชนแล้วก็รักษา สิ่งต่างๆที่อยู่ในทะเลนะคะให้มันอยู่คงเดิมไม่ให้ถูกทำลายโดยอุตสาหกรรมนะคะค่ะ คนต่อไป นะคะพอดีวันนี้เรามานั่งประชุมกันอยู่ในอีกงานหนึ่งนะดิฉันอีกส่วนหนึ่งดิฉันก็เป็นกรรมการของมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนนะคะเดี๋ยวจะส่งต่อไปให้ทนายเป้นะคะ นะ <laughs> ทนายเป้นะคะทนายเป้นี่ก็ทำคดีเยอะแยะนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงไปในพื้นที่นี้ค่ะ
เคยทำคดีที่ข้างๆจะนะด้วยที่เทพา
เคยทำคดีข้างๆจะนะที่เทพา <laughs> เดี๋ยวขอเรียนเชิญทนายเป้นะคะให้กำลังใจชาวบ้านนะคะ
ผมได้ไงนี่ สวัสดีครับผมเป้นะครับเป็นทนายความของมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชน ก็อาจจะขอให้กำลังใจทางพี่น้องนะครับช่วงนี้ เข้าใจว่าการเคลื่อนไหวหรือการการดำเนินกิจการกิจกรรมต่างๆของชาวบ้านในช่วงนี้ก็คงก็คงเป็นไปด้วยความยากลำบากด้วยอาจจะติดเงื่อนไข ทางกฎหมายบางอย่างอย่างเช่นช่วงนี้ก็ยังมีประกาศพรกฉุกเฉินหรือ อาจจะทางตำรวจอาจจะมีมาข่มขู่คุกคามหรือการใช้พรบชุมนุมอะไรแล้วประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ มันก็เป็นสิ่งที่ที่ทางทางรัฐเนี่ยใช้ กฎหมายเหล่านี้เข้ามาคุกคามชาวบ้านโดยโดยตลอดนะครับ ทาง พื้นที่อื่นๆเนี่ยผมว่ามันก็ก็มีลักษณะนี้ช่วยกันข้อดีอย่างหนึ่งของ ของกระบวนชาวบ้านในช่วงนี้ก็อาจจะอาจจะมองในในในแง่ดีหน่อยก็อาจจะมีหลายๆที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างนี้ลักษณะเดียวกันนะครับ การเคลื่อนเป็นเครือข่ายอย่างเงี้ยเราก็ ก็สามารถ ขับเคลื่อนว่ากันไปต่อครับเป็นกำลังใจให้พี่น้อง อ่ะพี่สอ
ทนายเลิกก่อน
ไปเอาต่อไปเดี๋ยวส่งให้ทนายเลิฟนะครับ
มี prop ด้วยค่ะ ทนายเลิฟมี prop ด้วย
สวัสดีค่ะ ทนายเลิฟนะคะ ก็จะขอส่งกำลังใจให้กับจะนะนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้กำลังใจกับชาวบ้านจะนะก็ช่วยติด แฮชแท็ก save จะนะนี้นะคะ ก็แฮชแท็กนี้ก็ มีมานานแล้ว คือประเด็นที่ชาวบ้านออกไป เคลื่อนไหวมีการเรียกร้องเนี่ยก็คือเป็นประเด็นเรื่องเปลี่ยนแปลงพื้นที่ผังเมืองเนี่ยจาก พื้นที่สีเขียวใช่ไหมคะให้เป็นพื้นที่สีม่วงซึ่งประเด็นเรื่องผังเมืองเนี่ยตามกฎหมายขั้นตอนทั่วไปโดยปกติเนี่ยการจะเปลี่ยนแปลงผังเมืองเนี่ยเอาอย่าง ง่ายๆและเข้าใจเนี่ยก็คือว่ามันก็ต้องมีการประกาศเขตว่า พื้นที่ไหนจะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมีเหตุผลอย่างไรซึ่งการประกาศเนี่ยมันก็ต้องเปิดโอกาสให้ ประชาชนเนี่ยดำเนินการคัดค้านเนี่ยภายในสามสิบวันเมื่อคัดค้านเมื่อทำขั้นตอนดังกล่าวเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปสู่ขั้นตอนการ จัดการรับฟังความคิดเห็นของในแต่ละพื้นที่เมื่อจัดการรับฟังความคิดเห็นแล้วเสร็จเนี่ยก็เป็นการ เสนอเข้าสู่คณะกรรมการผังเมืองระดับจังหวัดเนี่ยพิจารณาแล้วจึงจะส่งต่อไปยังกรมโยธาธิการเพื่อให้แก้ไขหรือมีการประกาศซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าพื้นที่นี้ได้มีการดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายผังเมืองแล้วหรือยังแต่ก็ ในสภาพพื้นที่ก็เข้าใจว่า มันมีการผลักดันโครงการนิคมอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่องถึงขนาดที่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดก็ยังมีการพยายามจัดการรับฟังความคิดเห็นซึ่งในสถานการณ์นี้ก็ ไม่มีความเหมาะสมที่จะดำเนินการจัดการรับฟังความคิดเห็นในช่วงนี้ก็ อยากให้หน่วยงานรัฐเนี่ยก็ชะลอในส่วนของเรื่องนี้ออกไปก่อนนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะให้แนทนะคะ การตามี่นะคะเป็นนักกฎหมายของมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนเนี่ยก็ให้แสดงความคิดเห็นของตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ ก็ส่วนตัวก็ <laughs> ส่วนตัวก็ได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับพี่น้องจะนะนะคะ ในการดำเนินการต่อสู้เนาะ แล้วก็เคยมี โอกาสได้ไปทำงานร่วมกับพี่น้องก็คือในชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก แล้วก็ มีทั้งเยาวชนแล้วก็ทั้งคน ทั้งรุ่นใหม่แล้วก็คน หลากหลายรุ่นเนาะที่ออกมาร่วมกันคัดค้านว่าไม่เอาอุตสาหกรรมในพื้นที่ เพราะว่าจากประสบการณ์ในการทำคดีมาเนี้ย อุตสาหกรรมต่างๆอ่ะถ้าเข้ามาสู่ในพื้นที่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของผลกระทบที่ตามมา ซึ่งมันก็ยังเป็นปัญหามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะในหลายๆพื้นที่ ถ้ามีโครงการพัฒนาเข้ามาเราอาจจะมองว่าอาจจะนำความเจริญมาสู่ในชุมชน แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่า โครงการเหล่านั้นหรือว่าผู้ประกอบการเหล่านั้นมีส่วนมากน้อยแค่ไหนที่จะเข้ามาร่วมกันรับผิดชอบในสิ่งที่ตามมาเนาะเพราะว่าตามขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยเขาก็จะปฏิบัติตามไปตามช่องทางที่ กฎหมายให้โอกาสแต่ว่าในส่วนผลที่จะตามมาเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรรองรับได้ว่าผลกระทบทั้งหลายแหล่ที่จะตามมาจากอุตสาหกรรมเนี่ย จะ ส่งผลมากน้อยเพียงไหนแล้วก็ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ จนถึงที่สุดแล้วถ้าเกิดว่ามีผลกระทบแล้วเนี่ยการเยียวยาหรือฟื้นฟูเนี่ยมันจะสามารถกลับทำให้กลับมาเหมือนเดิมได้ไหมซึ่งเราก็คงจะเห็นได้จากหลากหลายคดีในปัจจุบันนะคะว่าคือมีการทำไปแล้วก็เหมือนเป็นการ ทิ้งหรือว่าผลักภาระให้กับประชาชนเนี่ยเป็นผู้เหมือนกับเป็นแพ้รับบาปไปนะคะจากผลกระทบที่ได้รับจากอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะขอส่งต่อให้กับทนายก๊อฟนะคะได้แสดงความเห็น
ครับ สวัสดีครับ ผมทนายก๊อฟนะครับ ก็ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวจะนะนะครับ ที่ลุกขึ้นมา ต่อสู้แล้วก็ปกป้องชุมชนของตนในวันนี้นะครับ คือ ในการเคลื่อนไหวในวันนี้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสิทธิ ขั้นพื้นฐานของชุมชนที่จะลุกขึ้นมาปกป้อง แล้วก็ แสดงความคิดเห็นของของตนนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายหรือระเบียบนโยบายที่มันไม่เป็นธรรมกับสังคม โดยที่สำคัญก็คือเรื่องของการขาดกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากครับ ที่เห็นได้ทุกปัญหาก็คือเรื่องของการละเลยการรับฟังความคิดเห็นของคนในพื้นที่ ผมคิดว่าคนในพื้นที่คือเป็นคนที่จะได้รับผลกระทบจากการพัฒนาหรือการ แก้ไขกฎหมายหรือการเกิดนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยหน่วยงานของรัฐเนี่ย ไม่ได้ให้ความสำคัญในในจุดนี้นะครับ ส่วนใหญ่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่ผ่านมาเนี่ยครับก็เป็นแค่เพียงพิธีกรรมเป็นขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งที่ทำให้ผ่านไปแค่นั้น แต่ว่าเนื้อหาสาระสำคัญจริงๆในเรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ยผมคิดว่ามันมีมากกว่าขั้นตอนหรือพิธีการที่ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นในการลุกขึ้นมา ต่อสู้ของพี่น้องจะนะในวันนี้ผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ กฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สี่สิบ จนถึง หกสิบ เนี่ยครับ ให้ความคุ้มครองในเรื่องของสิทธิชุมชนที่จะลุกขึ้นมาปกป้อง แล้วก็ร่วมกันรักษาทรัพยากร แล้วก็เรื่องของเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการชุมนุมคัดค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมคิดว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชุมชนสามารถทำได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือหน่วยงานราชการเองเนี่ยครับควรที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยในการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้อง เพราะฉะนั้นปัญหาทุกปัญหาถ้ามีการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องอย่างแท้จริงนะครับ ปัญหาทุกปัญหาก็จะคลี่คลายไม่ได้เกิด จากการคิดเองหรือการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของหน่วยงานรัฐกับทุน ทุกอย่างควรจะร่วมกันทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับและก็สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจในการขับเคลื่อนการต่อสู้การเคลื่อนไหวในวันนี้ของพี่น้องจะนะครับผม
ค่ะก็ ผ่านไปนะคะสำหรับการให้กำลังใจพี่น้องจะนะนะคะจากทีมของ นักกฎหมายของมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนนะคะ เรา คิดว่าในประเด็นนี้เนี่ยนะคะ คงเป็นเรื่องกำลังใจที่ส่งต่อได้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามสิ่งสำคัญก็คือชาวบ้านลุกขึ้นมา เพื่อที่จะปกป้องชุมชนแต่ไม่ใช่แค่ชุมชนแต่เป็นเรื่องของการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้วยที่จะเกิดขึ้นก็ขอให้พี่น้องนะคะร่วมกันให้กำลังใจ พี่น้องจะนะซึ่งทราบว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่กันที่ศาลากลางนะคะไปที่ศาลากลางจังหวัดได้เลยนะคะไปร่วมให้กำลังใจกับพี่น้องจะนะหรือว่า โพสต์แฮชแท็กนะคะเซฟจะนะเพื่อ ให้ การต่อสู้ของพี่น้องไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปเราคงต้องร่วมมือกันในการที่จะ ส่งผ่านสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับ ชุมชนและลูกหลานในอนาคตขอบคุณค่ะ